รู้จักกับ Are You Dead? แอปพลิเคชันเช็คชื่อสุดไวรัลในจีน ในยุคที่การใช้ชีวิตตัวคนเดียวกลายเป็นเรื่องปกติแอปพลิเคชันหนึ่งในจีน ก็กำลังกลายเป็นกระแสไวรัลด้วยชื่อสุดประหลาดที่ถามผู้ใช้อย่างตรงไปตรงมาเลยค่ะว่า Are you dead? หรือเสียชีวิตหรือยัง ซึ่งล่าสุดได้ทะยานขึ้นเป็นแอปพลิเคชันแบบเสียเงิน ที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดใน App Store ของจีนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยแอปพลิเคชันนี้พัฒนาโดยบริษัท Moonscape Technologies โดยมีวัตถุประสงค์หลักก็เพื่อเป็นเครื่องมือรักษาความปลอดภัยสำหรับผู้ที่อยู่อาศัยตามลำพัง ท่ามกลางสถานการณ์ในจีนที่อัตราการแต่งงานนั้นลดต่ำลง และจำนวนผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่ตามลำพังก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยข้อมูลจากสื่อ Global Times ของจีนรายงานว่า จีนมีครัวเรือนที่มีผู้อยู่อาศัยเพียงคนเดียวมากถึง สองร้อย ล้านคนภายในปี สองพันสามสิบ ค่ะ สำหรับตัวแอปพลิเคชันก็ใช้งานค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ให้ผู้ใช้กรอกชื่อพร้อมอีเมลของผู้ติดต่อฉุกเฉิน โดยเงื่อนไขก็คือผู้ใช้ต้องเข้ามาเช็คอินในแอปทุก สี่สิบแปด ชั่วโมง หากเงียบหายไม่มีการเคลื่อนไหวเกิน สอง วันระบบจะส่งอีเมลแจ้งเตือนไปยังผู้ติดต่อฉุกเฉินที่ระบุไว้ทันที ส่วนชื่อภาษาจีนของแอปพลิเคชันนี้ความจริงแล้วก็ล้อเลียนมาจากชื่อแอปพลิเคชันสั่งอาหารชื่อดังในจีนอย่างเอิ้นเหลอมาที่แปลว่าหิวหรือยังนะคะ แต่แอปพลิเคชันนี้ใช้คำว่าซื่อเหลอมาซึ่งเป็นการเล่นคำล้อเลียนเปลี่ยนความหมายเป็นเสียชีวิตหรือยังแทนค่ะ อย่างไรก็ตามแม้ชื่อนี้จะดึงดูดความสนใจได้ดีแต่กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์นะคะ ว่าดูไม่ค่อยเป็นมงคล และก็น่ากลัวเกินไป ถึงขั้นมีเสียงเรียกร้องค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นชื่อที่แบบดู soft หรือพาสเทลลงกว่านี้ได้หรือไม่ โดยทางบริษัทก็เผยว่าตอนนี้กำลังพิจารณาเปลี่ยนชื่อใหม่ให้เหมาะสมขึ้น โดยอาจจะใช้ชื่อว่าเดมูมูแทนค่ะ ไม่ว่าจะใช้ชื่อชวนขนลุกยังไงนะคะ แต่ความสำเร็จของแอปพลิเคชัน Are You Dead? ก็สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลลึกๆของคนในสังคมปัจจุบัน ที่กลัวการเสียชีวิตเพียงลำพัง รวมถึงความต้องการระบบบางอย่างที่จะช่วยให้คนเนี่ยมาเป็นหูเป็นตาในวันที่ระยะห่างระหว่างสังคมของผู้คนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้แล้ววันนี้ผ่านทาง App Store ของระบบ iOS เท่านั้น โดยค้นหาชื่อ Demumu ซึ่งอยู่ในกลุ่มแอปพลิเคชันประเภทชำระเงินหรือว่าเพจแอป ในราคาประมาณ ยี่สิบเก้า บาทค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม TNN Tech นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe แล้วก็กดติดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ